เหตุการณ์รางส่งกระแสไฟฟ้าของรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่หลุดร่วงลงพื้นถนนนะครับส่งผลให้ผู้ที่รับผิดชอบต้องแจ้งปิดบางสถานีนะครับและขณะนี้อยู่ระหว่างการซ่อมบำรุงครับขณะที่การใช้บริการของผู้โดยสารบางส่วนยอมรับนะครับว่าเกิดความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยครับจึงอยากให้หน่วยงานรัฐเร่งแก้ไขปัญหานี้เพื่อให้เกิดการสร้างความเชื่อมั่นในการใช้บริการเพิ่มมากขึ้นครับ การให้บริการของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับวันนี้บางสถานียังคงเปิดให้บริการตามปกติครับโดยเฉพาะที่สถานีหลักสี่ซึ่งในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนพบว่าผู้โดยสารเข้ามาใช้บริการต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากจุดดังกล่าวนะครับเป็นทางเชื่อมไปใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงได้ครับจากการสอบถามผู้ใช้บริการบางส่วนให้ข้อมูลนะครับว่าการใช้บริการของรถไฟฟ้าสายสีชมพูสามารถอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางและประหยัดเวลาเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์รางส่งกระแสไฟฟ้าหลุดร่วงลงพื้นถนน ก็ได้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับยอมรับว่ากังวลในเรื่องของความปลอดภัยและอยากให้ภาครัฐเร่งแก้ไขปัญหานี้นะครับเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นตลอดการเดินทางครับ
ถามว่าตอนนี้มีความกังวลไหม มีความกังวลลุ้นๆเหมือนกันนะครับในการเดินทางก็พยายามพอขึ้นปุ๊บ ก็ดูว่าการเคลื่อนที่ของรถเป็นไงมีความผิดปกติไหมเราก็ต้องพยายามสังเกตนะครับถ้าเกิดมีความปกติผมก็จะลงก่อน <laughs> ลงก่อนที่จะถึงสถานีที่ต้องการนะครับผม
โอเคแต่ก็อยากให้รัฐบาลเร่งปรับปรุงแก้ไขให้มันรู้สึกว่าเป็น
ครับ
สิ่งที่ปลอดภัย 100%
ครับ สิ่งที่สำคัญคือความเชื่อมั่นครับถ้าขาดความเชื่อมั่นในการใช้บริการประชาชนก็จะอยู่ในความเสี่ยงครับ การบริการก็การโดยสารการอะไรก็จะผู้โดยสารก็จะลดน้อยลงครับ
ขณะที่ผู้โดยสารรายนี้นะครับที่ใช้บริการสถานีหลักสี่เพื่อไปลงสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีอยู่เป็นประจำนะครับแต่วันนี้ต้องเปลี่ยนรูปแบบการเดินทางซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกิดความกังวลแต่ก็ยังเชื่อมั่นรัฐจะแก้ไขปัญหาได้นะครับแต่หากเกิดเหตุการณ์ซ้ำแบบเดิมก็คงส่งผลต่อความเชื่อมั่นที่จะลดลงในอนาคตครับ
คือตอนแรกอะที่รู้ว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูมีเนาะก็รู้สึกว่ามันมีอะดีค่ะ เพราะว่ามันสะดวกสบายมากขึ้นเนาะแต่ว่าจากเหตุการณ์เมื่อวานที่ รางตกลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริง ๆ มันก็รู้สึกกังวลใจนะคะ ที่แบบว่า เราต้องมาทำงานแล้วเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่อำนวยความสะดวกของเรา ก็มีความกังวลใจระดับหนึ่งค่ะ แต่ก็ยังเชื่อมั่นอยู่ค่ะว่า ทางภาครัฐอะไรเงี้ยเขาจะมีวิธีการแก้ไข เพราะว่ายังไงทุกอย่างมันคงไม่ perfect ตั้งแต่แรกอะค่ะ แต่ว่า เวลาเราเจอเหตุการณ์อะไรเงี้ยมันก็มักจะต้องมีการแก้ไขให้ดีขึ้นเสมอ ก็ยังเชื่อมั่นอยู่ค่ะ
สำหรับการเปิดให้บริการของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับช่วงแครายมีนบุรีระยะทาง 34.5 กิโลเมตรครับวันนี้จะเปิดให้บริการเดินรถเพียง 23 สถานีระหว่างสถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ดถึงสถานีมีนบุรีส่วนสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีถึงสถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับคาดว่าจะใช้เวลาซ่อมบำรุงรางส่งกระแสไฟฟ้าเบื้องต้น 7 วันครับ คุณพรวดีคุณเจรัชตาครับสำหรับการจราจรบริเวณถนนรามอินทรามุ่งหน้าแจ้งวัฒนะนะครับจากการประเมินด้วยสายตายังไม่ติดขัดมากนะครับคาดการณ์ว่าบางส่วนนะครับอาจจะหยุดงานเพื่อเดินทางกลับช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วครับ